ถามว่ารถปีอะไร ต้นรถปี65
ครับผม
เลขไมล์ 40,000 เดี๋ยว ไมล์เท่าไหร่จ๊ะ
ไม่40,000นะครับ
ผมไม่เชื่อว่าเลขไมล์ 40,000 จนกว่าผมเจอใบเสร็จ
นี่ฮะ
ไปเข้าศูนย์
ISUZU
อีซูนะ เพิ่งเข้าศูนย์ 40,000 ประกันในระยะประกันเห็นไหม
ครับผม นี่ฮะรถอยู่ในระยะประกันนะครับผม
เห็นไหม นี่ไงเข้าศูนย์แล้ว
เข้าศูนย์ให้แล้วคันนี้
นี่ดูลายเซ็นช่างอีซู
นี่ครับผม
นี่ ไมล์ 40,000 รับได้ไหม รถปี65รับได้ไหมรถใหม่ 900,000 กว่าวันนี้เหลือ 650,000 รับได้ปะ
คันนี้ 900,000 กว่าเหลือ 650,000
เหลือ 650,000 ใช้ยังไงก็ขายได้ 500,000 กว่าผมทำนายให้เลย
ครับผม มา
ต้นห้องเครื่องแป๊บนึง
โอ้โห
อ่ะถ้าเพจไม่เดินไม่ต้องซื้อต้นมานี่มานี่มานี่ เต็งเห็นเพจไหมครับ
โอ้โหนี่ฮะ
เพจบอกปีผลิตบอกเดือนบอกเดือนผลิตกับปีผลิตด้วยนะต้นนี้นี่บิวโดนอยู่นี่แผ่นเพจตึงแล้วก็หมุดครบอ่ะต้นแผ่นต้องเครื่อง
ครับผม ขอดู Civic FC ที่จะบอกราคา 430,000 ด้วยนะครับ
ได้อันสองดูให้พี่หน่อยอยู่ตรงไหน
ที่สีดำใช่ไหม
สองดูราคาด้านหลังก่อนแล้วมาบอกพี่แป๊บนึง
นี่ฮะ
มา
โอ้โห
ต้นไม่ต้องดูอะไรเยอะดูเนี่ยใหม่ไหม
นี่ฮะ
บ่อยครั้งที่รถม่อนฝาตัวหม้อพักน้ำนะครับ ต้นเคยเจอไหม ที่ว่าเป็นแตกลายงา
ครับผม
บางอันทะลุเลย
อ๋อ
อย่าใช้รถแบบว่า พลาสติกกรอบแล้วก็ไม่เปลี่ยนนะครับวันนั้นมีซีวิกมาจำได้ไหม
ครับผม โอ้ใช่ฮะใช่
ที่น้ำเดือด หม้อพักน้ำนะครับถ้า เขาแตกหรือว่ามีรู อากาศเข้าพออากาศเข้าปุ๊บน้ำจะดันออกมานะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น หม้อพักอันนี้นะครับเปลี่ยนใหม่ไม่เกิน300
ครับ
บาท
เปลี่ยนดีกว่า
อย่าแบบพอเริ่มเขาแตกลายงาอะไรก็ตามที่พลาสติกแล้วอยู่ในห้องเครื่องเขาจะร้อนพอร้อนปุ๊บเขาจะกรอบ
ครับผม
พอกรอบปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่ระวัง เครื่องพังได้เลยนะครับ
นี่ฮะโอ้โห
เปลี่ยนใหม่แค่300ถ้าใช้นานๆไปเริ่มแตกมองสังเกตนะตัวเองฝามันจะไปก่อน
ถูกต้องครับ
พอเรามองฝามันจะเริ่มแตกลายงาปุ๊บไอ้ตรงนี้จะเริ่มหลุด
นี่ฮะ
ผมแนะนำให้เปลี่ยนเลย แล้วตัวเองดูฝาต้นมาเปิดดูนะ
โอ้โห
เนี่ยเห็นตัวเองเห็นยางไหมไม่นี่ต้นไม้ใกล้
นี่ฮะ นี่ฮะ
ตัวเองเห็นยางไหม เนี่ยดูดิยางนุ่มๆเห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นฮะ อ๋อเป็นยางโอลิง
ยาง
คล้ายๆวาล์วไหมฮะ
ว่าถ้าวาล์วอยู่ในนี้
อ๋อ
อ่ะยางตัวนี้กันอะไรเขาให้ไม่ให้อากาศนอกเข้าใน คือ
อ๋อ
ตัวเอง เครื่องจะพังไม่พังอยู่ที่น้ำกับน้ำมันเครื่องนะ
โอ้
มีกี่อย่าง
ปัจจัยหลักน้ำกับน้ำมันเครื่อง
ถ้าน้ำไม่ขาดน้ำมันเครื่องไม่ขาดเต้งขี่ไปเถอะ300,000 โล 500,000 โล 800,000 โลมันก็ไม่พัง
ไม่พัง
แต่ถ้าต่อให้รถป้ายแดง
ครับ
ออกใหม่วิ่งไปถึง1,000 โลน้ำขาดน้ำมันเครื่องขาดเครื่องพัง
ครับ เรียบร้อยเลย
โอเคนะ
ชัดเจนฮะ
ข้อดีของ ISUZU รุ่นนี้
ฮะ
ถ้าเครื่องร้อนถ้าเครื่อง
ครับ เครื่องร้อนฮะ
รถจะดับเองครับ
อ๋อไม่มีพัง
เพราะนั้นใครใช้รุ่นนี้ไม่ค่อยฟิตเครื่อง
สบายใจได้ ครับผม
ถ้าร้อนเขาตัดเลย
ถูกต้องฮะ
มันจะดับเองไม่ต้องงง
ครับผม
นะต่อนะ
ต่อนะฮะ
ถ้าเกิด หม้อน้ำน้ำขาด จะดูดจากหม้อพักน้ำเข้ามา
อ๋อ
เพราะนั้น ต้นคิดตาม ถ้าอันเนี้ยมัน มีช่องมีแบบมีอากาศเข้าได้
ครับผม
พอน้ำขาดปุ๊บมันจะเข้าไหม
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าพอไม่เข้าไม่ว่า พอมันมีอากาศเสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันดูดน้ำมาน้ำออกไปข้างนอกสิ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยไม่มีใครบอก
นี่ฮะ ไม่มีใครบอกนะผม
จากเสียเงิน300กลายเป็นเสียเงินแสนกว่าบาททำเครื่องใหม่ทั้งเครื่อง
ครับผม ครับ
เปลี่ยนนะครับถ้าเจอ กระป๋องพักน้ำรั่วหรือว่าฝากระป๋องพักน้ำไม่ค่อยดีให้เปลี่ยนนะครับอย่าฝืนใช้นะครับ
เปลี่ยนดีกว่านะผม ขอรายละเอียดคันนี้ครับเฮียเพิ่งเข้า